บ่อยครั้งที่เรามักจะเห็นว่าผู้คนส่วนใหญ่จะหลีกเลี่ยงการใช้เวลาคนเดียว เมื่อต้องเจอกับความรู้สึกเหงา เมื่อต้องเจอกับความวิตกกังวล เราต่างก็ล้วนมองหาคนที่จะอยู่ด้วยข้างๆกัน เพื่อหลีกหนีจากความคิดด้านลบของตัวเอง ซึ่งนั่นก็เป็นธรรมดาของสัตว์สังคมแบบพวกเรา ผมก็เป็น คุณก็เป็น ใครๆก็เป็น ที่จะหา connection หาการเชื่อมต่อและการตรวจสอบจากผู้อื่น สำหรับระบบความคิดของเราว่ามันจะถูกต้องถูกที่หรือเปล่า เพราะว่ามันก็สำคัญจริงๆนั่นแหละ แต่คุณรู้ไหมครับว่า การหลีกหนีความสันโดษเนี่ยอาจจะไม่ใช่การใช้ชีวิตที่ดีขนาดนั้นซะทีเดียว การเอาแต่มองหาความสุขภายนอกเพียงอย่างเดียวนั้น จะทำให้เรายึดติดกับคนอื่นๆ กับสิ่งอื่นๆ มากจนเกินไป และมันก็จะทิ้งให้เราอยู่กับความรู้สึกไม่เข้าใจตัวเอง Storytel ด้วย Storytel คุณสามารถฟังหนังสือเล่มโปรดได้ทุกที่ แถมยังมีคลังหนังสือขนาดใหญ่ ที่ทุกท่านสามารถเลือกฟังได้อย่างจุใจ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ทาง Storytel มีข้อเสนอให้กับผู้ฟังของ SPARK MiND ทุกคน โดยการฟังหนังสือเสียง 2 เดือนแรกภายในราคา 149 บาทเท่านั้น ถ้าหากใครสนใจรบกวนกดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ Storytel หนังสือเสียงในมือถือของคุณ ที่จริงแล้วการเรียนรู้ที่จะใช้เวลาคนเดียว จะช่วยเรื่องสุขภาพจิต ทำให้อารมณ์ของเรานั้นดีขึ้นได้นะ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในวิธีการรัก และค้นพบตัวเองครับ แต่ก็นั่นแหละ การที่เราใช้เวลาคนเดียว มันแสดงถึงการเป็นอิสระ และมีความยืดหยุ่นที่มาจากภายใน ซึ่งมันก็ตรงตามคำพูดแบบนั้นจริงๆ มันคือโอกาสที่เราจะคอยวิเคราะห์ตัวเองไปทีละจุด ค่อยๆสังเกตตัวเองว่าเราเป็นอะไร ที่มาของมันคืออะไรกันแน่ ทำไมเราถึงมีความรู้สึก ทำไมเราถึงมีความคิดแบบนี้ ค่อยๆคิดไปโดยไม่มีสิ่งใดมารบกวน ที่จะทำให้เราเข้าสู่โลกของตัวเอง และเข้าใจตัวเองได้จริงๆ ดูซิว่าเราเป็นใคร รู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆ ในช่วงเวลาที่เราอยู่คนเดียว ความกลัวจะถาโถมเข้ามาก็จริง แต่เราจะเอาชนะมันได้ คุณจะชนะมันได้ในที่สุด แผลที่เคยเป็นก็จะถูกเยียวยาได้ และการค้นหาความสงบ มันก็จะมาจากภายในนั้นได้จริงๆครับ เพราะว่าการเผชิญหน้ากับอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองเนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับการโยนสิ่งที่มันหนักอยู่ในใจทิ้งไป ซึ่งคุณเองก็ควรทิ้งมันไปบ้าง เพื่อให้มีพื้นที่สำหรับอิสระและความชัดเจนใหม่ๆเข้ามาได้ ฟังดูคุ้นๆนะ เพราะในคลิปก่อนๆก็มีการพูดถึงเรื่องนี้อยู่ไว้เหมือนกัน แต่ก็จำไว้ว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเหงาหรือโดดเดี่ยวเสมอไป มันคือการได้มีเวลาอยู่กับตัวเองได้บ้าง เป็นเหมือนกับพื้นที่ลับๆ ที่ที่คุณจะสามารถกลับมาชาร์จแบตให้กับตัวเอง ค้นหาตัวเอง และเริ่มรักตัวเองได้บ้าง โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาใคร เป็นพื้นที่ที่คุณจะเป็นคนคุมทุกๆอย่าง ฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้คุณผิดหวังในพื้นที่ตรงนี้เองก็จะมีได้น้อยมากๆ แล้วการที่จะเริ่มอยู่กับตัวเองได้ เราต้องเริ่มด้วยการทำสิ่งเล็กๆก่อน ลองสร้างสักช่วงเวลาหนึ่งในหนึ่งวัน ที่คุณจะสามารถตัดทุกสิ่งที่มันรบกวนคุณได้ออกไป เพื่อจะได้เข้าใจกับตัวเองดูครับ ลองอย่าไปหยิบมือถือขึ้นมาตลอดเวลาเมื่อคุณว่างดู ลองอย่าเปิดเพลงอัดใส่หูของตัวเองเวลาเดินทางไปไหนดู ลองอยู่กับความเงียบที่เกิดขึ้นดูบ้างก็ได้ แล้วใช้ช่วงเวลาในตอนนั้น สะท้อนความคิดของตัวเองดูดีไหม ลองฟังเสียงของตัวเอง และใช้ช่วงเวลานั้นๆให้มันเต็มที่ที่สุดดู แล้วเมื่อมีเวลาที่มันว่างจริงๆทั้งวัน อย่าให้ตัวเองอยู่แต่กับหน้าจอสี่เหลี่ยมตลอดทั้งวัน ลองลุกออกไปข้างนอกบ้าง แล้วค้นหาโลกค้นหาตัวเองบ้างในบางครั้งก็ฟังดูไม่เลวนะ การหากิจกรรมใหม่ๆที่อาจจะทำให้ชีวิตของคุณสนุกขึ้นมาบ้างเล็กน้อยดู ก็ฟังดูน่าสนุกอยู่นะ ถ้ามีสิ่งที่คุณอยากจะทำจริงๆ มีที่ที่คุณอยากจะไปจริงๆ แต่กำลังรอให้มีใครบางคนร่วมทางไปกับคุณอยู่ด้วย จำไว้เถอะครับว่าในหลายๆ ครั้งคุณเองก็สามารถทำมันได้ด้วยคนเดียวเหมือนกัน นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นคนนู้นคนนี้เดินทางด้วยตัวเองได้ และดูไม่ได้เหงาเลยด้วยซ้ำ ลองมองแบบนี้ดูนะครับว่าเราพาตัวเองออกเดทก็ดูเป็นความคิดที่ไม่เลวเลยนะ พาตัวเองไปกินร้านอาหารที่อยากไป ไปดูหนังที่คิดว่าอยากจะไปดู พอคุณได้ลอง คุณก็จะรู้ได้ว่า คุณเองก็สามารถมีความสุขกับชีวิตได้ แม้จะไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นก็ตาม แน่นอนว่ามีคนอื่นมันก็ดีอยู่ แต่ถ้าไม่มีคนอื่น คนอื่นไม่สะดวกเนี่ย เราก็ต้องสะดวกได้ด้วยตัวเองเหมือนกัน แน่นอนครับมันก็ไม่ได้ง่ายอยู่เสมอ ความไม่สบายใจต่างๆ มันก็ยังมีอยู่นั่นแหละ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะทำได้ และชีวิตของคุณก็จะหันเหไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอน การเติบโตที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ เมื่อคุณสามารถอยู่คนเดียว สามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้ และเชื่อเถอะครับว่าคุณจะทำได้ เพราะในช่วงเวลาแบบนี้นี่แหละ ที่คุณจะพบกับความชัดเจน ค้นพบตัวตนของตัวเอง และความเข้าใจในตัวเองมากที่สุด ฉะนั้นครับ ลองเลิกมองหาความสบายใจจากคนอื่นดู แล้วมาสร้างความสบายใจที่เราควรมี ด้วยตัวเราเองกันครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย Spark MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ หากท่านใดต้องการที่จะสนับสนุนช่องของเรา สามารถสนับสนุนได้ผ่านระบบ Super Thanks และระบบสมัครสมาชิกได้นะครับ สำหรับคนที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับ สิ่งที่พวกท่านจะได้รับก็คือการได้รับฟังวิดีโอ ได้รับชมวิดีโอก่อนใคร โดยที่ไม่มีโฆษณามารบกวนใจระหว่างฟังให้มันขัดอรรถรสนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะฮะ
Caliber แพลตฟอร์มการเรียนรู้บนแนวคิด ความสำเร็จที่เรียนรู้ได้ มีคอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จจากหลายวงการมามากมายครับ ในรูปแบบที่ย่อยง่าย และเข้าได้ถึงทุกที่ทุกเวลาในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มคุณภาพการศึกษาในด้านที่ขาดหายไปของคุณ หากท่านใดสนใจ สามารถกดเข้าไปผ่านทางลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ
และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ ตัวคุณ